ก่อนบ่ายคลายเครียด
เฮ้ยแล้วผู้กองไปไหนเนี่ยกอง
เน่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  ฉันอยู่นี่ โอ้ นี่แล้วทำอะไรอะ ฮะ นี่ถ้าถ้า ถ้าทำอย่างนี้นะฉันว่าอย่าทำดีกว่า ก็แผนแตกกันไหมล่ะ
เห็นในหนังอ่ะมันท่าทางมันดูดีก็เลยอยากทำตามบ้างอะครับ
จะไม่นั่งเหรอเจเน็ตเขียว
มาดอนน่า
มาดอนน่าหรือมาดอนหอยหลอดเนี่ยฮะ ทำไมหัวหน้าเนี่ยจะต้องให้พวกเราเนี่ยมันมาปลอมตัวแฝงเข้ามาอยู่ในโรงเรียนด้วยเนี่ยฮะ
ก็เขาให้ผู้กองปลอมตัวเป็นอะไร
ปลอมตัวเป็นนักเรียน
ใช่
อย่าลืมสิผู้กองว่าในแผนกของเราฮะคนที่หน้าอ่อนที่สุดก็คือผู้กอง
อืมหรือว่าอยากจะให้ผมปลอมเป็นนักเรียนแทน
เออ ไม่ได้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 
ฮะ
ไอ้อันนั้นน่ะฉันรู้ว่าเข้าทำเสือก็ต้องมาหาเสืออะไรนี่แหละแต่ทีนี้ว่าทำไมต้องให้เป็นนักเรียนฉันไม่เข้าใจอ่ะ
เอาเป้าหมายของเราก็คือนักเรียนไงครับมันก็ต้องปลอมเป็นนักเรียนสิครับหรือดูแล้วไม่พอใจเนี่ยผมเป็นนักเรียนเองดีกว่า
เออไม่ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้จ่าดำผู้กองเนี่ยเป็นพานโรงไม่ได้ราศีเขาไม่ให้ แต่ถ้าเป็นจ่าดำอะได้เลยนะราศีจับเลยแหละถ้าเป็นพานโรงอะ
เออ เดี๋ยวยืนเนี่ยยืนเนี่ย ว่าคนอะไรไม่รู้แต่งพานโลงขึ้นจริงๆเลยเนี่ย ผมว่าลาออกจากตำรวจมาเป็นพานโรงเลยดีกว่าคุณนะ
โอ้โห ใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยครับ
อ่าอ่า
ยังไงก็ต้องเป็นอยู่แล้วเป็นต่อไป
อะไรเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหานะ
เพื่อแผนการของเรา
นี่ผมอยากจะรู้ว่าคุณปลอมตัวเป็นอะไรเนี่ย
เป็นโคโยตี้ไง
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับกับผมเนี่ย
เป็นก็เป็นเด็กนักเรียนใช่ไหม
ผมไม่เด็กนักเรียน
และฉันเป็นแม่ของผู้กองไง ฉันปลอมเป็นแม่ของผู้กอง
ปลอมเป็นแม่ของผม
เออ
แล้วแม่ผมทำอาชีพอะไร
โคโยตี้
แม่ผู้หมวดนี่สมกับเป็นตำรวจจริงนะแหมสืบซะละเอียดเลยนะว่าแม่เราเป็นโคโยตี้ ไหนยืนนี่ครับ ใช้ได้นะเซ็กซี่นะ
ได้ไหมคะ
เออผมว่าถ้าทางที่ดีคุณออกมาจากแหก่อนได้ไหมครับ
อะไรอะ
ใส่ไปทำไมพวกอวนพวกแห่เนี่ย
ใส่มาทำไมเนี่ยแหเนี่ย
แห่เนี่ยเหรอคะใส่เอาไว้ดักผู้ชายไง
พูดแล้วอยากติดล่างแห อืมเอาละผมว่าเดี๋ยวพวกเราเข้าตามแผนของเราแล้วกันนะ
ครับ
ใช่คุณเป็นพาโลง
ครับ
เป็นนักเรียน
คุณเป็นเด็กนักเรียนและฉันจะเป็นแม่คุณ
เออ ไม่ต้องเน้นหรอกพูดแม่ผมก็รู้แล้ว
อย่าลืมนะคะจำเอาไว้ถ้าเราอยากได้ลูกเสือเราก็ต้องเข้าถ้ำเสือทำตามที่สารวัตรบอกแล้วกัน
อ่า อ่า ง่วงมากเลยเนี่ย แม่สาวๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ ลุกขึ้นมาซ้อมได้แล้วนะสเต็ปของพวกเราอ่ะจะต้องเป๊ะรู้ไหม
ไอ้ยาให้คนอื่นเขาซ้อมไปก่อนได้ไหมอ่ะฉันน่ะเมื่อคืนอ่ะไม่ได้นอนเลยทั้งคืนอ่ะ
เอาแล้วแกไปทำอะไรมาล่ะฮะถึงไม่ได้นอนทั้งคืนอ่ะ
อืมก็ได้นอนนั่นแหละแต่ว่าพอดีฝันว่าไม่ได้นอนก็เลยเพลียเพลีย อ่ะง่วงอ่ะไม่ไหว
นี่ไม่ต้องมาตลกเลยลุกขึ้นมาซ้อมอย่ามาอู้
โอ้
ไม่เห็นเหรอพวกผู้ชายมาดูอยู่อ่ะแกจะสู้มาได้ไงฮะออกมาซ้อมเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องอู้เลยเอาประจำที่ประจำที่สาวๆพร้อมแล้วจ้า
ซ้อมก็ซ้อม
이러다 미쳐 내가 여리여리 착하단 그런 내가 너 때문에 돌아 내가 독한 나로 변한 내가 널 닮은 인형에다 주문을 또 걸어 내가 그녀와 찢어져 달라고 고.
โอ้ ผู้หญิงเต้นได้แค่นี้เหรอวะ เต้นอย่างนี้นะแบบเด็กประถมก็เต้นกันวะ
อืมแค่นี้มันซ้อมแค่เบาเบาของจริงมันก็ต้องดูไปวันจริงสิคะ
ใช่ เฮ้ยตกใจอะไรยะฉันจะบอกอะไรให้นะที่เจอเห็นนะมันแค่ซอฟๆคอยดูเถอะวันจริงอ่ะท่าฉันเป๊ะเป๊ะเป๊ะกว่านี้อีกจ้ะโถ่เอ้ยแล้วพวกแกทำอะไรกันจะไม่เห็นจะซ้อมเลยวันๆนะดีแต่นั่งอ่อยมองหญิงเถอะ
ใช่
โอ๊ย
ไป
นางคางคก
ฉันไม่ได้เป็นคางคก
เป็นคางคก
ไม่ได้เป็น
ยกแขนซ้าย
อ่ะ
ยกแขนขวา
อ่ะฮะ
ย่อตัวลง
อ่ะ
งอกหน้าออกมา
อ่ะฮะ
แล้วพูดคำว่า
อาบอาบ ไม่ได้ แอบนี่ครับ
บ้านใครหัวเราะอบอบอ่ะอบอบ
บอกว่าหยุดนี่พวกเราไม่ต้องไปยุ่งสกปรก
ใช่พวกมันใช่ไหมที่สกปรก
แกแหละ ดูแต่งตัวมั้งดิให้เข้ากลุ่มด้วยก็หมดเลยนะ
เฮ้ยหยุด เฮ้ยเรามีของเล่นใหม่มาให้เล่นแล้วว่ะเฮ้ยลองเลย ว่าไงจ๊ะน้องอาร์ต รีบไปไหนหรือเปล่าครับ
ผมจะรีบไปเรียนหลีกไปนะ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้กล้าไล่เหรอ เอ็งก็รู้นี่หว่าว่าพวกข้าเนี่ยเป็นใคร ว่าแต่พวกเราเป็นใครวะ
เฮ้ย นี่แกหัดจำชื่อกลุ่มพวกเราหน่อยดิวะพวกเราอ่ะแก๊งสุดยอดสามเด็กเกเรเว้ย เนี่ยบอยเด็กเกเรส่วนเราอ่ะแบงค์เด็กเกเรและนู่นอ่ะเบียร์เด็กเก
ว่าแต่เนี่ย คุณออสจะไปทางนี้หรือเปล่าครับ
เอ่อผมจะไปทางนู้นครับ
ถ้าจะไปนะน้องก็ต้องจ่ายค่าผ่านทางให้พี่หน่อยสองพันไว้
ผมไม่มีหรอกครับ ปล่อยผมไปเถอะ แต่ ถึงผมจะมี ผมก็ไม่ให้คนชั่วชั่วแล้วก็ชั่วอย่างพี่หรอกครับเออ
จี๊ดสมองเลย โอ้โหเดี๋ยวนี้กล้าปฏิเสธแก๊งสามเกเรของเราเหรอ แบงค์ จัดการมันดูหน่อยดิ
ได้เลย
แกไม่จ่ายใช่ไหม ถึงเจออย่างนี้ เอ้ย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 
No, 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 no. Oh my God. I never know but get something you bought I never know get something pa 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 pa. You know, oh my God, I never say something something. Oh my God, I never say something. เฮ้ยถ้าแกไม่ทักเนี่ยฉันหยุดหายใจไปแล้วนะ นี่ มานี่สิ นี่ไอ้หน้าอ่อน ไม่มีตังค์ใช่ไหมเราอะ เดี๋ยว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  อ่ะ ฉันให้ยืม
ไม่ได้ครับไม่ได้คือแม่ผมบอกว่าอย่ารับเงินจากคนหน้าแปลกเอ้ย แปลกหน้าครับแปลกหน้า
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร รับไปเถอะอ่ะรับไปเถอะนะนะนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับ
นี่ฉันถามแกหน่อยแกโดนตีขนาดเนี้ยแกไม่รู้สักแสบสักคันมั้งเหรอ ฮะเจ็บเป็นมั้งไหม เอาไปเถอะฉันสงสารเอาไปเถอะ
ไม่ได้จริงๆครับไม่ได้ครับ
ฉันไม่คิดฉันไม่คิดดอกฉันให้ฟรีเลยก็ได้
ไม่ครับ
ไม่เอาใช่ไหม
ครับ ไม่เอาครับ
ว่าแต่ออสนายจะไม่จ่ายเหรอวะ
ไม่ครับ
ไม่จ่ายต้องโดนเฮ้ย
เฮ้ย ไม่จ่ายใช่ไหม แกอยากโดนแบบนี้ใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไอ้พวกนี้ไป ไอ้ไอ้น้องเป็นไรเจ็บไหม
ไม่เป็นไรครับ
ดีแล้วดีแล้วที่ไม่เจ็บก็ไม่เป็นไรไปรีบหนีไปซะ
ขอบคุณ
แต่เราต้องวิ่งนะอย่าเดินนะเพราะเดินเราไม่ทันแน่เพราะขาเราสั้นเรารีบวิ่งไปเลย
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย
อย่ามายุ่ง
อะไร
ไอ้หน้าแก่
ไอ้หน้าแก่ใช่ไหม
ใช่
ฉันจะบอกให้นะ ด่าเมียด่าแม่ยังหน้าคบแต่ด่าไอ้หน้าแก่นี่มันคบไม่ได้นะเว้ย เอออยากมีเรื่องใช่ไหม
แน่นอนน่ากลัวจังเลยอ่ะพวกเรารีบหนีกันเถอะระวังตัวนะคะพี่หน้าแก่
เออจ้าจ้าจ้าขอบใจมากไปลูก ท่านแน่นะเรียงตัวเข้ามา เอ๊ะเรียงตัวมันจะเสียเวลาพี่ว่าเข้ามาเป็นหมู่คณะเลยดีกว่า
เฮ้ยรู้เลย นักเลงหรือนักเรียน ใครเป็นคนก่อเรื่อง
เออ ผมเปล่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจัดการกับไอ้สามตัวนี่ก่อน วันนี้ไม่มีชั่วโมงเรียนเหรอ
ไม่มีครับ
มายืนนี่นี่ กฎของโรงเรียนเรามีอยู่ว่าห้ามมีเรื่องมีราวกันในโรงเรียน เธอเป็นนักเลงเหรอฮะ